ฮัลโหลฮัลโหล อืม อืมไง กุ๊กกุ๊กกุ๊ก ผีมาแล้ว อื
โอ้พุ่มพวงมึงอายุยืนเนาะยังไม่เป็นอะไรเลยสักแอะ
ม
กูต้องกลับมาปวดหัวนี่พุ่มพวง
อื
พวง
ม
พุ่มพวง พุ่มพวงนี่พุ่มพวง มึงทำอะไรยืนเลยคนเดียวนะ มึงรู้หรือเปล่าตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้ว นี่มึงจำลูกมึงได้ไหม
แม่ครับ
กู
แม่ครับ
เอ้ ย
ไอ้หนูลูกแม่ไง
เอ้ยใครวะ
แม่ครับ
ก็ลูกมึงไง
ไอ้หนูไงหนูลูกแม่อะไอ้หนู
เอ้ยใครวะ
นั่งนั่งถวายบังคมก่อนเผื่อเขาจำได้
ไอ้หนูอ่ะอามิน
เอ้ยยุครับยุ
แม่ครับ
ยุ
แม่ครับ
ยุครับ
ไอ้หนูไปหาพ่อในเมืองอ่ะ
ไอ้ทำไอ้ทำ
พ่อจำหนูไม่ได้แล้วก็ตีหนูมาด้วยอะแม่ครับ ไอ้หนูเจ็บหมดเลยอ่ะ
เก เอ้า
อืม
ไอ้
ลูกลูกแกโดนเขาตีมาก็ฉันพามาไปหาพ่อแต่ฉันว่ายังไงไอ้คนนั้นก็น่าจะใช่พ่อทำไปทำมาเขาจำไม่ได้ตีลูกแกมาไม่ไม่เชื่อถามไอ้หนุ่มคนนู้น
แม่หนู
ฮะ เสด็จพี่สุภาวดี
หยุด
พี่เนาะ
ยังยัง
นั่งบังคมถวายบังคมดิ
หัวยังคมหมดนี่เจ้า
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะอะไรวะเนี่ย
มึงทำไปก่อนเถอะ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ทหาร
พระยาค่ะ
นี่ใคร
อ๋ออันนี้คือทหารเลี้ยงม้าพระเจ้าค่ะตอนนี้มันเอ่อม้าเข้าคอกหมดแล้วตอนนี้เลยให้มันมาเลี้ยงหมาแทนพระเจ้าค่ะ
อาชา
มึงไม่ต้องขี่จะขี่ไปไหน กูบอกว่าหมาหลับหมดแล้วเหลือแต่หมา
เฮ้ย ไอ้นี่บ้า
อืมบ้า
เนี่ย
ใครบ้า
เนี่ย
นี่นี่บ้า
ไอ้นี่ใคร
มึงชื่ออะไร
อ๋อมึงแปลได้เหรอ
ว่ากูอยู่กันมานาน
มึงแปลให้กูหน่อยนะ
เออ
เออ จำหม่อมฉันเสมาได้ไหมพระองค์ท่าน เสมา
ใครวะ
ใครวะมันถามใครวะ
ใครวะอันนี้กูฟังรู้เรื่อง
เออ
โอเค
ก็ดี
อันนี้
เสมา เสมาที่อยู่หน้าโบสถ์อะ
ไม่ใช่
น้อง
อืม
พระพี่นางจำได้ไหม
น้อง
เสมา
ใครทำน้อง
นี่แกลองตั้งรู้จักกันเหรอ
รู้จักสิเสด็จพี่สุภาวดี ลองคิดดูดีๆนึกดูดีๆพระสวามีของเสด็จพี่คือองค์ภูมินทร์ ซึ่งตอนนี้กระหม่อมฉันพาหลานเข้าสู่เมืองเพื่อไปพบหน้าพ่อเขาแต่พ่อเขาไม่ยอมรับองค์ภูมินทร์จึงตีเจ้ารามินกลับมาพระพี่นางลองนึกดีๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในวันนั้น
คิดสิคิด
ค่อยๆคิดนะพระพี่นาง
คิดสิคิดสิ
ไอ
คิดสิ
คิดสิ
ไอ เพีย
เออนั่นแหละ
เออ ไอ เออ ไอนุ
เออ
ไอนุ
ไอ้หนู
เอ้ยไอ้
ไอ้หนู
เริ่มมี
นุ
ไป
เขาโครงขึ้นมาในส่วนประสาทความทรงจำ
ใครไม่รู้ไป ไอ้หนู
โอ
จึงรีบ เดิน้ทางเข้าเมือง
ย
อานุเฮ้เฮีย ไอตี
มาแล้วครับ
เฮีย
มาแล้วครับ
อานุ ตีเฮีย
ไม่ฟังใคร
อานุตีเพีย อานุ
โอ้โหย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ใครวะ
ไอ้นี่บ้า
ไอ้ไอ้ไอ้บ้า
แกนั่นแหละบ้า
เฮ้ยไอ้
ใครเนี่ยเข้ามาในวังหลวงมาถีบฉันได้ไง
เนี่ย
มัน
อะไร
นี่
โอ้ยเอ้า
นี่ เอาเก่งว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตบหัวไหมตบหัวเจ้าเลย
กูก็โง่ไปโดนคนบ้าตบ
โอ
เออดี้ดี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 เจ๋วเจ๋วเจ๋ว
ย
เดี๋ยวแล้ว
เยี่ยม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 เจ๋วเจ๋ว
รอดคนดีไปดูคนบ้า
เธอเป็นใครเนี่ย
ไอ้ตีทำไม
เออ
อยู่ครับอยู่ครับเอออยู่ เอ
อ้าว
อ ใครร้องไห้วะ
เฮ้ย
ใครร้องไห้วะพูด
เนี่ยกูก็หาไม่เจอตั้งแต่ฉากแรกกูไม่รู้ใครร้องเลย
เป็นอะไรเนี่ย
มาตีนอาตีนุฮะ
ไม่ได้ตีแค่ไล่ไปเฉย เป็นใครเนี่ยเข้ามาทำไม
นี่นี่เนี่ยเนี่ย
อ่ะทำไมอ่ะ
ขอนันทะองค์ห้าทรงครบข้างกบข้างข้างคำพามันอาจจะมาจิ้วนะมาแต่ดูไม่ให้ใครวันที่อาอาอานุสีเอาเอ้ยเว้ยเว้ยว่าฉันมันไอ้ตัวหัวมันไปฟันฟันฟันเป็นเฮ
เออ
อาจจะติตีนกู
ใครเป็นคนไอ้ไอ้ไอ้นี่ใครเป็นคนร้องเนี่ย
นี่เนี่ยเนี่ย
มึงร้องอะไรมึงร้องอย่างนี้เหรอ ใช่เหรอ
จริง มันยัง
ไม่ได้ร้องขนาดนี้หรอก
ไอ้นี่มาเจ้าแม่ติดตะบะฮิตห้อยเอาละมาจะมาจะให้อายปะไอ้ลูกว่าเว้ยไปไปเรื่อยไปเรื่อยมามาแต่มัน
เออ
เอาหัวมันไปฟันนักก็เป็นผี เอามาทั้งอะไรด
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ู
ไอ้ต้นมึงแปลที่เอาหัวไปเป็นอย่างอื่นนะเมื่อกี้เนี่ย
เป็นฝี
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 อ๋อเป็นฝี
เนี่ยสงสัยกู
พูดอะไรฟังไม่รู้เรื่องเป็นใครเข้ามาในวังหลวงทำไม
เฮ้ยหยุดดิ
เฮ้ยแกนั่นเหรอหยุด
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้ย
นี่นี่นี่
ว้า
อุ้ย
เออ
อุ้ยมงคลเรียก
ไอ้ ไอ้ไม้ลิง
เออมึงเกี่ยวกับกูด่ามา
ด่าใครเนี่ย
หมายหมายลิง
ด่าใคร
เฮ้ยมันเจ้าเว้ย
ใครเป็นเจ้า
อันนี้
ฉันเนี่ยแหละเป็นเจ้าเธอไม่ใช่เจ้า
ทางเทศแมตู
อ๋อ
โอ้
กูอยาก
อะไรวะ
เอ้ยแต่กูสงสัยมานานแล้วกูอยากจะรู้อะไรติดตีมเลยวะ
เตะตีนกู
อืม
เนี่ยเนี่ยพูด
เมื่อมึงร้องอ่ะมึงคนร้องอ่ะ
เนี่ยพูด
มึงพูดอ่ะ
ไม่ใช่ อย่าให้มีโลหิตติดดินกู
อ๋ออาตมาหิตตับตีนกู
เอาแล้ว แล้วตีนมายังไงอ่ะเขาบอกติดดิน
บ้าหรือเปล่า
โอ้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 มา
ฮะ
โอ้บ้าบ้าบ้า
มิบาบาเลยบาบาเลย
ไอ้เหี้ยบ้าบ้าเครื่องด้วยเฮ้ยพระแสง
เฮ้ยอย่าไปเล่น
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นะ
โอ้โหอะไรเนี่ย
เอาแล้วแล้วฟ้าบาท
ติ๊ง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 
เฮ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
ติ๊ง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 หนีไปหนีไปติ๊ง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 หนีไปหนีไปติ๊ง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 
เอา
นี่นั่งนั่ง
อ้าวนั่ง
นั่งไงนั่ง
แล้วทำไมต้องเชื่อด้วยเนี่ย
นั่งนั่ง ไอ้เนี่ย
พระแสง
แสง
นั่งฝ่าบาทพระแสงอาญาสิทธิ์
นั่งนั่ง
เขาสั่งก็ต้องทำ
อุ้ยสั่งพระแสงด้วย เขาทำอะไรอะเติ้ล
ลำดับ
อ่ะกูรู้แล้วเขาจะ
ประหาร
นี่คือการรำดาบเพชฌฆาตประหารนักโทษ
ลำเพื่อ
ดูครับ การไร่รำไม่ได้หาชมกันง่ายๆการรำแบบนี้ ถ้าไม่ติ้งต้องจริงรำไม่ได้ครับ
สาธุ ลิเกเลิกอย่าหาลิเกเลิกอย่าหายเลยกูเบิกไปสองพัน
ไอลิงไอลิงงั้นพูดไอลิง ไปไป
เออ
อย่าไปเล่น
ครับ
อะไรของเธอเนี่ย เฮ้ย
โอ
โอ้ย้
ยค่าตัวกูอยู่ครบ
อีพุ่มพวงอีโง่
เอาอุ้ยมาอีกแล้ว
มึงจะฆ่าตัวเองทำไมมึงต้องฆ่าเขานู่น
ไอ้นี่มันฆ่ากู
อ้าว
มึงก็ฆ่ามันดิ
ฉันเนี่ยนะฆ่าเธอฉันไม่ได้ฆ่าเธอ
เด็ มาแต่อันเนี้ย
เธอบ้าหรือเปล่าเนี่ยฮะ
อันนี้คมไหม
ขมนะ
มันคม
ลูกหาเรื่อง
แม่
หา
ไอ้หนูว่าโดนพ่อตี
ลูก
ไอ้หนูเจ็บเลย
เอ อ
แม่
ไม่ต้องย้องไม่ต้องย้องไม่ต้องย้อง้
โอ แม่ปอบลูกเป็นด้วย
ไม่ย้อง
โอ้ย
เออ ไม่ต้องย้องโอ้โอ้โอ้ไม่ต้อง
โอ้ยเธอนั่นแหละไม่ต้องร้อง
ไอ้เติ้ลมึงดูสิใครร้องกันแน่
จัดการเลย
เอาอีกแล้วหยิบมีดอีกแล้ว
เธอบ้าหรือเปล่าเนี่ยจะมาทำแบบนี้มันมันไม่ใช่ของเล่นนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยผีผลักผีผลัก
อุ้ยตกใจอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวเออเดี๋ยวผีผลัก
แต่ผีไม่มีอยู่หลงเกหรอก
เฮ้ย บ้าหรือเปล่าวะเนี่ย
เฮ้ยไอ้บ้า
เอ้า
แกได้แหละบ้า
โอ้ยโอ้ยโอ้โหด้วยไม่ชอบโอ้ยอุ้ยไม่ชอบด้วย
นี่ เฮ้ยเจ๋วเจ๋วว่ะเจ๋วว่ะเจ๋วว่ะ
โอ้ย ฝ่าบาท
กูโดนคนบ้าตบสองทีแล้วเนี่ย
ก็ฝ่าบาทไปยืนให้เขาตบทำไม ฝ่าบาท
บ้าหรือเปล่าเนี่ย
คือมัน
เฮ้ย
คือมันคือมันคือมันคือ
ทำอะไรเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มัน
ไอ้เต้น
คือมันคือมัน
ปล่อยปล่อยเลย
พี่น้อง
คือมันคือคือมัน
เฮ้ยอย่า เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
ดึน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 
เธอทำอะไรเนี่ยเฮ้ย
คือมัน
เฮ้ย
หยุด
เฮ้ยเฮ้ย
ท่านผู้ชมที่เคารพรัก แต่สุดท้ายแล้วหัวของสุภาวดีไปโขกเข้ากับบัลลังก์จะเกิดสิ่งใดขึ้นกับเธอต่อไปครับ
ไม่ไม่
เฮ้ย
ดูแม่หนู
พุ่มพวง พุ่มพวง พุ่มพวงไปเลยไหมเนี่ย พุ่มพวง
เมียว
อ่า
เฮ้ย
เมียว
เฮ้ยเป็นแมวไปแล้วเอ้า
เมียว
เอา
เมียว
เขาถามว่าเอา
พุ่มพวง
เอาดิ
เป็นไรเนี่ย
เมียว
อืมเอาเอา
จำตัวเองไม่ได้เหรอ
เมียว
เอาแล้วทีนี้จะเอาอะไรอ่ะ
เอา
เอาอะไรไหม
เมียว
ไม่เอาอะไรเลย หนูหนูเอาไหม เอา ลองออกมาเป็นแมวเอา
เป็นแมวได้ไงวะ
เออโอ้ สงสัยฟาดผิดตรงนี้มันที่แมวเยี่ยวอะดิ
อ้าวมึงฟาดใหม่เลย
อ่ะมานี่พุ่มพวงเอ้ย
สัตว์ที่โอ้
ความทรงจำจะคืนหรือไม่ชมครับ
เรียบร้อยแล้ว
หายแล้ว
กี่โมงละ
ตีหนึ่งกว่าครับ
ตีหนึ่งแล้ว
ตีหนึ่งกว่า
จำได้ละ
อ้าวแมว
อ้าว
แมวกินเวลาไปแล้ว
ใครอ่ะ
กูชื่ออะไรนะนะ
อ้าว
ตอนแรกอะ
ชื่ออะไรอ่ะ
สุภาวดี
สุภาวดี
ใช่
ข้าสั่งประหารชีวิตเจ้าไปแล้วไม่ใช่หรือ
ไม่ตาย
ใครช่วยเจ้ามา
คนใครว่าช่วยกูนั่นน่ะ
นี่มึงหายจริงไหมเนี่ย
มันยังกลับมามันไม่
หายจริงไหมเนี่ย
เจ้าหายจริงหรือเปล่าเนี่ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ หายจริง
เจ้าเป็นใคร
สุภาวดี
แต่ข้าสั่งประหารชีวิตเจ้าไปแล้วใครช่วยเจ้ามา
ใครเสมาใช่ไหม
เสมาข้าก็ขับไล่ออกจากผืนแผ่นดิน
ถูก
จะมีชีวิตรอดอยู่ได้ไง
พระองค์ท่าน พระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ นี่คือองค์หญิงสุภาวดี พระองค์ท่านจำกระหม่อมฉันได้ไหมพระเจ้าว่ากระหม่อมฉันเป็นใคร
ข้าจำไม่ได้
จำไม่ได้เลยพระเจ้าค่ะ
ใช่
หม่อมฉันเองคือเสมา น้องชายของพระองค์ท่านไงพระเจ้าค่ะ
ไม่จริงเสมาไม่ได้หน้าตาแบบนี้
จริงพระเจ้าค่ะ กระหม่อมฉันเสมาเองถ้าไม่เชื่อ เสด็จพี่ดูนี่
ฮะ เสมาโธ่น้องพี่
โอ้ไอ้ควาย หรือมึงคิดว่าคนดูโง่เหรอ
ลิเกเป็นเรื่องสมมุติ
จะแสดงให้สุดฝีมือมึงปะมึงเกินไปอะ
อะไรอ่ะ
ลิเกหาอะไรมึงแค่มีดาวเดียวติดหัวจำกันไม่ได้เลย
ก็ลิเกเขาเป็นเรื่องสมมุติจริงๆนี่หว่า
ชิบหายดูดิเนี่ยหางตาจะเข้ากกหูอยู่แล้วมึงจำไม่ได้
มันจำไม่ได้
มันแต่งหน้าก็เหมือนเดิมอะ
ไม่ใช่
มันจะไม่ใช่ยังไงอะอ๋อไม่เนี่ยเนี่ยเนี่ยตอนนี้มันนี่ใครเนี่ยใครเนี่ย
เสมาน้องกู
อันนี้อะ
ใครวะ
นั่นไง
นี่
เสมา
นี่ใช่ไหม เนี่ย
เฮ้ยใครวะเนาะ
นี่บ้าปัญญาอ่อนงั้นขอแนะนำตัวให้รู้จักจริงๆแล้วมึงอาจจะคิดว่ากูเป็นไอ้เติ้ลแต่กูไม่ใช่ไอ้เติ้ล
มึงเป็นใครวะ
กูคือ องค์กษัตริย์ มัสวิน
เรื่องไหนวะ
ใครอ่ะ
กูไงเติ้ลไง
ใคร
ไอ้เติ้ลไง
ไม่ใช่
ไม่ใช่งั้นดูนี่
เอ้าไอ้เติ้ล ใครอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้เติ้ล ใครอ่ะ ไอ้เติ้ล ใครอ่ะ
โอ้โหคน
ปัญญาอ่อน
โอ้โห
มึงโดนโดนหัวหน้าด่าปัญญาอ่อน
ให้เขาฆ่าได้
สั่งสอนดิสั่งสอนดิ
สงสัยมันจำไม่ได้เลยเหรอลุง
อืมจะไม่จะไม่จะไม่ได้เลยมั้ง
สั่งสอนดิปัญญาอ่อน อืม
มาดิมา มาดูนี่มา
มาดูนี่มาดูใกล้ๆนี่
อืม
เอาละ
ปึ๊บปึ๊บใส่ปึ๊บ
ใครอ่ะ
ใครเนี่ย
ก็สุภาวดีไง พอถอดออกปึ๊บ
สุภาวดี
ก็ใช่ พอใส่เกลือปึ๊บ
ใครเนี่ย
สุภาวดีไง
ลิเกเป็นเรื่องสมมุติ
นุ่นเชื่อไหมท่านผู้ชมมองอยู่ว่าเมื่อไรเขาจะร้องดำดงสักทีเชื่อไหมล่ะ
ช่างมัน
เชื่อไหมเนี่ยเขาดูจนเขาบอกเดี๋ยวร้องดำดงเดี๋ยวร้องดำดงเก่งจนเยี่ยวเหนียวหมดแล้วเนี่ย
ให้มันอยู่คนละเรื่องเดียวกันเถอะ
อย่าไม่รวมกันเลยแค่นี้กูก็ปวดหัวแย่แล้ว
แต่ตอนนี้เจ้ากลับมาปกติแล้วใช่ไหม
ยังไม่เต็มร้อยสักเท่าไหร่
แต่เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นเสมา
พระองค์ท่านพระเจ้าค่ะความจริงแล้วพระพี่นางนั้นถูกภูสมิงเอาหัวนั้นโขกไปที่พื้นจนทำให้ตกอยู่ในสภาพแบบนี้หม่อมฉันและพระพี่นางไม่มีอะไรเกินเลยสิ่งที่สำคัญที่สุดที่พระองค์ท่านจำอะไรไม่ได้เลยก็เป็นเพราะว่า
มึงไม่ต้องพูดเลยขนาดนี้ก็ได้ มึงมึงรีบพูดไปอ่ะ
เอาเหรอ
เอาไอ้ห่ามึงใครเนี่ย
ใครเนี่ย
เอา พวกเดียวกัน
หลานกูไปไหนอ่ะ
เอ้า ก็หนูไงนี่
อ๋อหลานลุงลำ
อ๋อโอ้โห
ความจริงแล้ว
แม่งหลอนทั้งคณะ
เอ้า ลุงผมไปไหนเนี่ย โอ้ผัวขวัญใจ
จนได้สัตว์จนได้
มันจริงไหมเติ้ล
ไม่จริง เขาถามกูทุกวันเลยว่าใช่ไหมใช่กูกูบอกกูไม่ใช่
เออแล้วแล้วกับใครอ่ะ
อืมกูจะไปใช่ได้ไงมาเดี๋ยวก็เคืองกูตายนู่นไปถามแนทลุงฟ้านู่น
จะมีใครเขาก็เล่นกับมึงต้องเป็นมึงแน่เติ้ลกูก็สงสัย
มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
พระองค์ท่านโดนของของสุรเทพินพระเจ้าค่ะ
แสดงว่าเรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้น
ไปไกลเลย
เป็นเพราะไอ้ภูสมิงและสุรเทพินแล้วตอนนี้พวกมันอยู่ที่ไหนวะ
กูอยู่นี่
ครับ
ไอ้รามิน
กูชื่อภูมิน
ไอ้ภูมิน มึงจำกูได้ไหมวะ
ใครเนี่ยเฮ้ยโหแม่งกู โอ้ยกูรำคาญที่ผาย
ไปไปไกลเดี๋ยวกูใส่กูจะเป็นผัวขวัญใจ
อย่าเตะ อย่าเข็มกัดทิ่มตีน
วันนี้กูจะมาทวงบัลลังก์ของกูคืน ลูกของกู
โอ้ไหมไทย
เดี๋ยวมึงโดนลิขสิทธิ์อีกก่อน ลูกของกูสุรเทพินหาได้ปฏิพักษ์ต่อมึงจริงไหม วันนี้เนี่ยกูจะมาทวงแค้นของกูคืน
เข้ามาเลย
ไอ้เสมา กูจำมึงได้
เฮ้ยอย่าลุก มาแล้ว
นี่ใครวะเนี่ย
จำแนทลุ่งฟ้าไม่ได้เหรอ
ฮะโอ้โห
แนทลุงฟ้า
ทำไมลุงฟ้าไม่เติมลมหน้าเลยวะ
แล้วกูเป็นใครวะเนี่ย
ขนาดกูมาช่วยน้องกู
สู้เลยเพื่อนลุง
ถ้าอย่างนั้นเจ้าอยากตายก็เข้ามาเถอะ
อ้าวเฮ้
โอ้โหเอาหายแผลเอาเอาวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ช่วยตาด้วยนะ
โอ้ยขาสั่นขาสั่น
รุมัน
ช่วยด้วยช่วยด้วย อย่าลุมนะเว้ย
ฆ่ามันให้ได้
ช้าก่อน หมดเวลาทำการแสดงครับ
เลิก แล้ว จ้า
สุดยอด
หมดเวลาเข็มนาฬิกากำหนด
บายบายบาย
จำใจงอการแสดงนางเวที
บาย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 
มือลา จำต้องลาน้องพี่ ให้โชคดีแล้วมีโอกาสพบกัน
ลาลาลา
ชะชะชะ
ลาลาลา
ชะชะชะ
วันที่เก้าพบกันที่ด่านคุณทศโคราชครับ
ลาลาลา
ชะชะชะฮิฮิ วันทูที่
ลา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  ขอลา ลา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 สอนรักขอลา
ว้าว
และวันที่สิบพบกันที่อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี ใกล้ที่ไหนไปเชียร์กันที่นั่นครับบ้านเพชรวิเชียร